โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปน ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงด้วยความยินดียิ่ง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มไปด้วยซ้ำ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลักเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ สามห่วง สองเงื่อนไข ประกอบด้วยคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ สาม ภูมิคุ้มกันหมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยมีเงื่อนไขของการตัดสินใจ และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับความพอเพียง สองประการดังนี้ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วยความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในการปฏิบัติ สอง เงื่อนไขคุณธรรม ที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปน อำเภอหนองเรือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต ห้า เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นำโดยนาย Bancha Kul-ak เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรทั้งสิ้น แปด คน ดังนี้ ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูประจำการ สาม คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน มีห้องเรียน ห้า ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี มีวิชา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์ ภูมิทัศน์ร่มรื่น วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน บูรณาการเทคโนโลยี มีคุณธรรมนำความรู้ เชิดชูภูมิปัญญา รักษาสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเพรียงความร่วมมือจากชุมชน จากการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปน ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรและนักเรียน ในด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน และการบริหารงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องดังนี้ การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านนโยบาย หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปน มีนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปีที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย สอง ดำเนินการตามนโยบายและแผนปฏิบัติการประจำปีที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา สาม ติดตามผลการดำเนินการตามนโยบายและแผนปฏิบัติการประจำปีที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนในสถานศึกษา สี่ นำผลการติดตามมาพัฒนาและปรับปรุง การบริหารจัดการด้านงบประมาณ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการพิจารณาร่วมกันเพื่อหาสาเหตุและปัจจัย ที่ส่งผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบต่อการบริหารจัดการงบประมาณ หาแนวทางแก้ไขปรับปรุงและพัฒนา ให้การบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ด้านวิชาการ หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการปรัชญาของหลักเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอน สอง การดำเนินการตามแผน งานโครงงานกิจกรรม ด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอน มีการประชุมชี้แจงการดำเนินการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ สาม ติดตามผล แผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน สี่ นำผลการติดตามผล แผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน นำผล มีการพิจารณาร่วมกันระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาสาเหตุ และปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงาน ด้านงบประมาณ หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปน มีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารจัดการงบประมาณ สอง ดำเนินการตามแผนงบประมาณของสถานศึกษา มีการประชุมชี้แจง การดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณ ให้บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องของสถานศึกษาทราบ มีผู้รับผิดชอบการเบิกจ่ายและบริหารจัดการงบประมาณ สาม ติดตามผลการดำเนินการตามแผนงบประมาณของสถานศึกษา มีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนในการติดตามผลการใช้งบประมาณตามวัตถุประสงค์ สี่ นำผลการติดตามมาพัฒนานโยบาย แผนงาน โครงการขับเคลื่อนในสถานศึกษา มีการสรุปรายงานแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ และนำมาใช้ในการวางแผนพัฒนาปรับปรุงงาน ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปน บริหารจัดการสถานที่และการจัดแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบการใช้ ดูแลรักษา ปรับปรุงอาคารสถานที่ และจัดแหล่งเรียนรู้อย่างเหมาะสม ประสานสัมพันธ์กับชุมชน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอยู่อย่างพอเพียงในสถานศึกษา สรุปกิจกรรมที่ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปน หนึ่ง กิจกรรมออมทรัพย์ตามกำลังของนักเรียน และเบิกจ่ายโดยมีเหตุผลของการใช้เงิน นักเรียนจะเบิกเงินเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน หรือช่วยเหลือผู้ปกครองเป็นบางโอกาส สอง กิจกรรมค่ายคุณธรรม มีคณะพระวิทยากรมาทำกิจกรรม และประเมินผลเป็นระยะ กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รักไหว้น้อง เพื่อสร้างความรักความสามัคคี และสืบสานวัฒนธรรมไทย สี่ โครงการจัดการเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนได้แก่ การทำยาหม่องและพิมเสนน้ำ การทำน้ำยาล้างจานจากมะกรูด การถนอมอาหาร การทำไม้กวาดจากทางมะพร้าว ห้า โครงการเลี้ยงกบและปลาเพื่ออาหารกลางวัน หก การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่ออาหารกลางวัน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมคุณธรรมของนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแปนดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมขั้นพื้นฐาน ความรับผิดชอบ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สอง จัดกิจกรรมครอบคลุมทั้งการคิด พฤติกรรมที่ทำเกิดความรู้สึก สาม ใช้กิจกรรมบูรณาการให้เกิดความคิดในเชิงบวก สี่ สร้างบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่อบอุ่น ห้า สร้างโอกาสการเรียนรู้เชิงคุณธรรมให้แก่นักเรียน หก สอดแทรกคุณธรรมทุกวิชา และให้เกียรตินักเรียน เจ็ด กระตุ้นให้นักเรียนเกิดแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ แปด กระตุ้นครูทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดีของศิษย์ เก้า สร้างกิจกรรมนักเรียนผู้นำที่มีคุณธรรม สิบ ขอความร่วมมือผู้ปกครองและชุมชนสนับสนุนการทำดีของลูก